อ้าว สวัสดี ท่านผู้ชมที่รับชมอธิบายเอกวาลผ่าน YouTube ก็วันนี้ก็เข้ามา พบกับอธิบายเอกวาลอีกครั้งหนึ่ง ก็ ตรงนี้ก็คือเราจะอธิบายเรื่องการ ใช้คณิตสดทศกัณฐ์พันสัมผัส ตามที่นี้นะฮะ ก็คือ ปกติเนี่ยเราเคยเห็นเครื่องหมายบวกเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็น อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขนะฮะ อันนี้คือเงิน อันนี้คือเงินนะฮะ อันนี้หนึ่งนะฮะ ท่านต้องนับไม่ถูกนะฮะ นับเหมือนผม อันนี้บวกนะฮะ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสองนะฮะ แบบนี้ แต่วันนี้มันเป็น วิธีเพิ่มรอยหยักในสมอง นะครับ อันนี้เท่ากับถูกนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ วันนี้เป็นวิธีเพิ่มรอยหยักในสมองก็อาจจะยากขึ้นไปนิดนึง แต่ตัวตัวของบริบทของ เท่ากับเนี่ย จะอธิบายได้ทั้งหมดเลย ถ้าท่านตอบคำถามใช่ไม่ใช่เข้ามา ใช่ไม่ใช่ท่านตอบเข้ามานะฮะ ก็ในความรู้สึกท่านเนี่ยจะมีมี ไอ คิว มี อี คิว แต่ของผมเนี่ย Q ของผมอาจจะไม่เหมือนของของพวกท่าน ก็ ก็ลองตอบเข้ามาเดี๋ยว Q ของผมเนี่ยจะบอกว่า Q คืออะไร ตัวข้างหน้าของ อ่าความรู้ก็คือ ไอ คิว อี คิว ก็คือ เอ่อความ เข้าใจอัธยาศัยเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ นั่นคือ อี คิว แต่ตรงนี้ Q ก็ ก็จะอธิบายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอบลึกๆผมจะอธิบายให้ ว่า Q ตรงนี้คือวิธีเพิ่มรอยหยักในสมองเนี่ย อย่างไอเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเขามีวิธีความรู้มีการสร้าง ความรู้ของเขายังไง นะครับตอบเข้ามาใช่หรือไม่ใช่ ก็เข้าคำถามนะครับวิธีเพิ่ม รอยหยักในสมอง ฟ้าบ อันนี้เท่ากับนะครับ ยังไม่มีผล ปั๊บ นี่นะครับเข้ามาแล้ว แล้วก็แบบนี้นะฮะ ก็ท่านเห็นเห็นแบบนี้แล้วท่าน เท่ากันหรือเปล่าเท่ากับหรือเปล่า มันเท่ากันได้ไงอ่ะมันมันเป็นอะไรมันถึงเท่ากัน อืม ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันไหม เท่ากับไหม อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ยคอควายสอูนอเนน เอ๊ะ ก็แปลกเหมือนกัน ลองตอบเข้ามานะครับใช่หรือไม่ใช่ รอยหยักในสมองคุณอย่าให้ ไอ คิว มาครอบงำ ครับผมตอบเข้ามานะครับ